แม้แต่คนจีน ยังไม่ซื้อลงทุนเงินหยวนจีนแต่ตัดสินใจเก็บทองคำแถมจ่ายแพงกว่าราคาตลาดโลกอีกถึงร้อยดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย All New Honda ซี อาร์ วี What Life Truly Means.
แม้แต่คนจีน ยังไม่ซื้อลงทุนเงินหยวนจีนแต่ตัดสินใจเก็บทองคำแถมจ่ายแพงกว่าราคาตลาดโลกอีกถึงร้อยดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่เชื่อเลยนะฮะว่าขนาดเศรษฐกิจที่ขนาดใหญ่อันดับสองของโลกอย่างจีนแผ่นดินใหญ่ ถ้าในเอเชียก็คือเบอร์หนึ่งของโลกแล้วก็ทรงอิทธิพลทางด้านของการเมืองระหว่างประเทศโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศเกิดใหม่เพราะว่าจีนเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่เข้าไปลงทุนในแต่ละโครงการที่เชื่อมต่อในเรื่องการสร้างระเบียงเศรษฐกิจทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นในแถบทั้งอาเซียนแอฟริการวมไปถึงสารพัดสารเพในพื้นที่ของโลกใบนี้ แต่มีอยู่ดีๆนี่นะครับในสถานการณ์แบบนี้กับความสุ่มเสี่ยงความไม่แน่นอนและความผันผวนสูงมากกับ ความมั่นคงทางเศรษฐกิจของจีนเนี่ยทำให้ประชาชนคนจีนยังตัดสินใจที่จะเข้าลงทุนซื้อเก็บทองคำมากกว่าที่จะถือเงินหยวนของตัวเองซึ่งเป็นเงินสกุลของชาติของตัวเองนะฮะ ฉางชูแล้วก็เดวิดชู อันนี้เป็นสองนักเศรษฐศาสตร์นะครับจากสำนักเศรษฐกิจของบลูมเบิร์กเนี่ยเขาเปิดรายงานวิเคราะห์เรื่องหนึ่งได้น่าสนใจเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับนักลงทุนในจีนหรือแม้แต่ประชาชนคนจีนในประเทศจีนตอนนี้เขาสูญเสียความเชื่อมั่นในเงินหยวนอย่างมากๆนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพ้น ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ประธานธนาคารกลางสหรัฐบอกว่าดอกเบี้ยของอเมริกายังสูงต่อเงินเฟ้อกว่าจะกดลงได้ต้องใช้เวลา สองถึงสาม ปีเงินหยวนถูกถล่มเทขายกันอย่างชนิดที่เหลือเชื่อจนกระทั่งเงินหยวนในปีนี้เทียบเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับลงไปทำสถิติที่อ่อนค่าเลวร้ายที่สุดในรอบ สิบหก ปีเกิดขึ้นเงินหยวนนะฮะ สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยทำให้สองนักเศรษฐศาสตร์ สองคนคือฉางชูกับเดวิดชูเนี่ยนะครับบอกว่านี่เป็นความหรือว่าเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่านักลงทุนไม่เชื่อใจในศักยภาพแล้วก็เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนโดยเฉพาะเงินหยวนของคนจีนนะครับ สิ่งที่สำคัญต่อไปก็คือนอกเหนือจากแนวโน้มของดอกเบี้ยจะมีส่วนต่างห่างกันแล้ววิกฤตเศรษฐกิจอสังหาริมทรัพย์ในจีนแผ่นดินใหญ่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้คนจีนดูเหมือนว่าจะไม่มั่นใจในการฟื้นตัวหรือเศรษฐกิจเมื่อไหร่จะกลับมาดีเหมือนเดิมจนกระทั่งเมื่อวานนี้เห็นชัดแล้วนะครับธนาคารโลกยังตัดสินใจนะฮะแม้จะคงเป้าเศรษฐกิจจีนในปีนี้แต่ปีหน้าลดต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอัตราการขยายตัวที่ย่ำแย่ในรอบหนึ่งในช่วงกว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาถ้าปีหน้าเกิดขึ้นจริงคือต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้นอกเหนือจาก ส่วนต่างดอกเบี้ยห่างวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ของจีนที่ย่ำแย่ยังมีมาตรการควบคุมเงินทุนของรัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่ฮะซึ่งตอนนี้จีนก็พยายามที่ทำยังไงก็ได้จะให้เงินหยวนเทียบดอลลาร์สหรัฐเนี่ยกลับมามีค่าแบบมีเสถียรภาพไม่ผันผวนไม่ถูกเทขายไม่อ่อนค่าไปมากกว่านี้คือไอ้การอ่อนค่าทุกคนก็จะบอกว่าดีเพื่อการส่งออกดีเพื่อการท่องเที่ยว แต่มันไม่ได้ดีหรอกครับถ้าหากว่ามันอ่อนลงไปเรื่อยๆและยิ่งอ่อนรุนแรงมากกว่านี้ลังแต่จะหมายถึงว่าเขาขาดความมั่นใจในสกุลเงินของประเทศนั้นๆอย่างชัดเจนนะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับ ปรากฏการณ์ตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้คนจีนตัดสินใจแห่ซื้อทองคำ ดอลลาร์ก็อาจจะถือบ้างแต่ว่าไม่น้อย หยวนเองไม่ถือเลย สินทรัพย์คงที่ลงทุนระยะยาวอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์เลิกถือเลยเพราะกำลังเกิดวิกฤตหนี้อสังหาริมทรัพย์บวมแตกใหญ่โตจนเป็นฟองสบู่ที่แตกในจีนแผ่นดินใหญ่ ปรากฏว่าเซี่ยงไฮ้พรีเมียม คำว่าเซี่ยงไฮ้พรีเมียมเนี่ยคือส่วนต่างราคาทองคำแท่งเมื่อเทียบกับราคาอ้างอิงทองคำตลาดโลกปัจจุบัน ยอมจ่ายฮะคนจีนยอมจ่ายส่วนต่างของราคาทองคำเมื่อเทียบกับราคาทองคำแท่งในปัจจุบันถึงร้อยดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ถามว่าทำไมยอมจ่ายอ่ะสมมติราคาทองคำเนี่ยนะครับเมื่อคืนเนี่ยตีกลมๆนะติ้งต่างว่าอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย อันนี้เป็นราคาตลาดโลกเมื่อคืนนะสมมตินะฮะ แต่จีนกล้าจ่าย หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ กล้าจ่ายแพงกว่าอีกเพื่อซื้อทองคำเข้ามาเก็บสะสมในช่วงเวลานี้นะฮะซึ่งถือว่ากลายเป็นเรื่องที่แปลกแต่จริงแต่เกิดขึ้นนะครับตลาดซื้อขายทองคำเซี่ยงไฮ้บอกเลยครับว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะฮะนักลงทุนเนี่ยนะครับตัดสินใจเนี่ยนะฮะเข้าซื้อทองคำเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับและยอดการนำการนำเข้าทองคำจากต่างประเทศของจีนในเดือนสิงหาคมเพิ่มขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นี่แค่เฉพาะประชาชนคนจีนนะครับมาดูธนาคารกลางของจีนเนี่ยแห่ตุนทองคำเก็บสะสมในทุนสำรองระหว่างประเทศถึงสิบเดือนติดต่อกันจนกระทั่งถึงเดือนสิงหาคมที่ผ่านไปนะครับและการซื้อทองคำติดต่อกันถึงสิบเดือนของจีนโดยเฉพาะแบงก์ชาติจีนเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกที่ซื้อกันยาวนานที่สุดนับตั้งแต่พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อต้องการอยากจะให้การรับประกันกับค่าเงินหยวนเนี่ยนะครับยังคงมีเสถียรภาพในตลาดเงินของโลกนะครับสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะครับถามว่าไอ้ค่าเซี่ยงไฮ้พรีเมียมที่คนจีนกล้าจ่ายเพื่อที่จะซื้อทองตอนนี้บอกฉันขอถือทองอย่างเดียวเลยเพราะอะไรก็ไม่มั่นใจแล้วเนี่ยนะครับถามว่าก่อนหน้านี้เคยมีไหมที่คนจีนกล้าจ่ายส่วนต่างของราคาทองคำเมื่อเทียบกับตลาดโลกมีครับสิบปีผ่านมาเนี่ย คนจีนประชาชนจีนนักลงทุนชาวจีนเนี่ยนะครับเคยจ่ายส่วนต่างราคาซื้อทองเรียกว่าเซี่ยงไฮ้พรีเมียมเนี่ยนะฮะ ให้ราคาสูงกว่าราคาอ้างอิงปัจจุบันแค่หกดอลลาร์สหรัฐ แต่ท่านผู้ชมคิดดูครับสัปดาห์นี้คนจีนกล้าจ่ายถึงร้อยดอลลาร์สหรัฐแพงกว่าราคาอ้างอิงในปัจจุบัน ก็เหลือเชื่อแล้วครับว่าแม้แต่สถานการณ์แบบนี้คนจีนเองยังไม่มั่นใจในเศรษฐกิจของตัวเอง ในสถานการณ์สภาพเศรษฐกิจตัวเองในวิกฤตของเศรษฐกิจของตัวเองซึ่งไม่รู้จะฟื้นเมื่อไหร่ในเงินหยวนซึ่งเป็นเงินสกุลสำคัญของประเทศตัวเองก็ยังมีความรู้สึกตุ้มๆต่อมๆไม่กล้าถือนะฮะนี่ครับคือสิ่งที่ตอนนี้มันกลายเป็นวิกฤตเศรษฐกิจโลกที่น่าห่วงน่ากังวลกับหลายๆคนนะครับที่กำลังตัดสินใจเรื่องของจะอยู่อย่างไรในสภาวะของเศรษฐกิจโลกที่ตอนนี้มีความงอนแง่และเปราะบางสูงจริงๆนะครับ